สบายดีพี่น้องพี่น้องที่เทิงเนาะทางไกลทางไกลมื้อนี้ก็พบกันคือเก่าพี่น้อง
อ่าเออยังไม่เด้อเมื่อวานเฮ็ดมาลุมมารวย อ่า
มื้อนี้ก็เป็นมื้อถวายพานถวายทานพี่น้อง บุญกุมข้าวสำหรับผ้าป่าเฮาก็แล้วเรียบร้อยแต่ว่านี่เนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็เอามาใส่กับ
เหลือแต่บุญกุมข้าวมื้อนี้ก็เป็นมื้อทำบุญใส่บาตรพี่น้องถวายทาน
เงินของ พ่อใหญ่คำ เขาได้มาเด้อ
บุญกุมข้าวพี่น้องเอ้ย
สามล้านกีบอ่ายอง ที่ทุกอย่างออกเบิด
ญาติพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงพี่น้องเอ้ยมาร่วม
เอ่อ
ทำบุญใส่บาตรมื้อนี้
แล้ววันนี้ใส่ขันกระยองเฮ็ดเป็นงามๆเออ
ก็ ส่วนที่เหลือก็ พระองค์อื่นเพิ่นก็ไปงานใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ถวายด้วยกายวาจาใจ เงินนี้มันจะไปถูกรูปหัววางใส่ใส่ในโลกนี้
เหลือแต่พระสี่ห้าองค์พี่น้องเอ้ยใกล้เคียงบ้านเฮาเป็นศรัทธาเฮา ก็เลยอยู่
เออพ่อใหญ่แม่ของเรา
ไอ้
หรือจะเป็นชีวิตเงินสุขที่เราในภายภาคหน้า
เฮ็ดบุญบันบุญกุมข้าวให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าทำบุญด้วยกายวาจาใจ เพชรมาลุมมารวยอ่าส่วนบุญนี้จะบ่สำเร็จเด้อพ่อแม่ของเรา อ่า ต้องแต่งให้ สองต่อตนญาติโยมบ้านเมืองของเราก็ยุ่งในแขกในการรับแขก
ตอนนี้กำลังเริ่มพิธีถวายผ้าป่าพี่น้อง ถวายผ้าป่าสามัคคีเฮา ทางครูบาอาจารย์เพิ่นจะ ทำพิธี ถวายผ้าป่า อ่าครับ เออผมว่ามือกล้องมาพอพร้อมจับ อย่าให้มันสั่นเด้อครับเฮีย นี่สิครูบา
ออกใหม่หกค่ำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันสิบสอง ณ โอกาสนี้ข้าพเจ้ามีนามว่าอุปโม สายาอธิกรณสมหปุญโญ
ว่าได้อันนี้
ด้วยพระนามปกอุปโลก เพื่ออุปโลก เพื่อบ่ให้ต้องอาบัติปาจิตตี
ให้พระคมนำมาถ่าย
เก้าสิบสองข้อเพื่อบ่ให้ข้าพเจ้ามีบาปมีกรรมในการรับปัจจัยรับเงินณโอกาสนี้จะได้อุปโลกขอพระภิกขุ รูปใดที่ใจ ข้าพเจ้ามีนามว่าอุบาหมอ ปายา อธิกรณสมณสุญโย เพื่ออุปโลกปัจจัยเพื่ออุปโลกของบุญผ้าป่าเพื่อถวายเงิน ให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะได้รับเงินเพื่อให้เป็นอาบัติปาจิตตีเก้าสิบสอง เพื่อรับปัจจัยในการสร้างสาลงทำลงอุโบสถหรือหอแจก ดังต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะได้กล่าวคำอุปโลกพระภิกขุรูปใดเห็นดีว่า
ตอนนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นกำลัง เอ่อพี่น้อง ถวาย อุปโลก
ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้รับปัจจัย
ผ้าป่าเงินรายได้จากสามัคคีเฮาเนาะ
จึงกล่าวคำว่าสาธุแต่พระรูปแต่พระรูปใดว่าบ่สมควรจึงหยุดนิ่ง ณโอกาสนี้ข้าพเจ้าจะได้อุปโลก ของพระป่าพร้อมด้วยปัจจัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อะยังปัจเจระธรรมิปัตโต สุนาตุเมภันเตสังโฆ อะยังปัจจยปัตโต อธิธานิสุนาตุเมภันเตสังโฆ อะยังจะปัตโตปัจจยังปัจจโยโหติอธิกรณสมถปุญโญโสนาตุเมภันเตสังโฆ อะยังปัตโตปัจจยปัจจโยโหติอธิกรณสมถปุญโญโสนาตุเมภันเตสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆอะยังปัจจโยปัจจโยติสะอธิกรณสมถปุญโญจะสุนาภันเตสังโฆจะกมติอุโปสะทะอุปโรสะปัจจโยกติธานิสุนาถกมติปัจจโยโหติวะอธิกรณสมถปุญโญ กล่าวพอเพียงกันว่าสาธุอนุโมทา ม
สาธุอนุโมทาม
ิ หลังข้อ
ิ
อ้าวถวายมาเนี่ย ครับ
ถวาย
พอเพียงกันเด้อเดี๋ยวหลังข้องเด้อ หนึ่งสองสามสา
โดย สาธุ
ธุ สา
ธ
ธุ
ุ
สา
สาธ
ธุอ
ุ
นุโมทามิ
ทามิ
อ้าว แล้ว รวมปัจจัยทั้งหมด มีอยู่ สิบห้าล้านหกแสนห้าสิบสามพันเกตส่วนเงินบาทมีอยู่สาม หมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบห้าบาทขออนุโมทนาสาธุณโอกาสนี้ข้าพเจ้าครูบาหมออธิกรณสมถปุญโญได้รับเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเอาปัจจัยมาสร้างหอแจกลงอุโบสถลองธรรม ขออนุโมทนาสาธุบ้านอื่นบ้านเหนือบ้านใต้และเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกทุกผู้ทุกคนสายทุกคนขออนุโมทนาสาธ
สุาธุ
ดวงวิญญาณ ของแม่จันทาผู้เป็นแม่ที่ได้ตายจากโลกนี้ ไปสู่โลกหน้าขอจงมาหับเอาขออนุโมทนาสาธุ
สาธุมุยในพี่น้องเอ้ย นั่งใกล้ข้องกะ นั่งใกล้บ่ได้ อ่าเริ่มถวายทานพาเข่าต้น
อะระหะโต สัมมา
กระพึกสามัคคีพี่น้อง
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
จำภาษา
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธา
วัตเมธานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปาริสุทธัง
ปาริสุทธัง
อาสาวะ
อาสาวะ
วหัง
ขยาวหัง
ปานเบื้องหน้านั้นเถิดสาธุ
สาธุ
สา
สาธุ
สาธุปาริสุทโธ
ปริสุทโธ
อนุโมทา
อนุโมทามิ
สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวกเมนะ
ญาตินำไม้ทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ถึงญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปเนาะพี่น้องเนาะขอให้มหาจับเอา ที่ลูกหลานได้ได้ทำให้เนาะพี่น้องเนาะขอให้ได้เทิงขอให้ไปอยู่สุคติ ในภูมิที่ดีพี่น้องเอ้ย
มามาราชอินทาจารุนัสสะจะมัสสตาเวริกาปิจัสสะเปสัตตาสุขิปังปะเปทาโวมะตังอิมินาปุญญากาเมนะอิเมนาอุทิเสนะจักขิปะหังสุระเพเทวตันอุปัฏฐานาเสทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาววาญัสสะสะโตภะเวภะเวอุสุจิตตังสติปัญญาสัลเลโภวิยัมเมนามาลาลาปันโกนะทุตตโรมามังเตโสตมาตุภาเวนะมาโรวะสัมมาพันตุมา
อิภวลัง สมัติยามิ
สมาธิยามิ
ติยัมปี อิมัง
อิมัง
อิภวลัง
อิภวลัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ตติยัมปี อิมัง
ทานิตุมเหกลังมัญญาทา
สาธุปันเต
ปันเต สาธุปันเต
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 สาธุอายังรัตนังสักโลกาสายังรัตนังสักโล
เจ็ดสิบรวมนะเนี่ย แปดสิบ
อันนี้นับเงินยอดบาทสวรรค์เฮาเนาะพี่น้องเอ้ยนะ เงินที่พี่น้องเฮามาใส่ ปูนต่างบาทให้นับเบิ่งพี่น้อง
ยังมาบริเบิดได้สอง
ยังมาบ่ได้เบิดเนาะซองเนาะก็ยังหลายอยู่บันดงบันฮีนเฮายังบ่เห็นมาหลายอยู่ อ่ากินข้าวสามัคคีพี่น้องบ้านนี่ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่นแหละแม่ออกกินต่อพี่น้องเอ้ยเหลือตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยอืมอืมกินข้าวสามัคคีกินข้าวร่วมหมู่พี่น้องมื้อสุดท้ายของงานบ้านเฮาพี่น้องอืมอืม
คุ้มครอง
อ่ากินข้าวในผ้าหนึ่งยังอยู่เดี๋ยวไว้เขาแม่นะ
ด้วย สุขะ
สุข
พละสุขีภาลาติการจโย
สาธ
สา
ุ
ธุ
อืม
อนุโมทนามิเอาบุญร่วมกันุ
สาธ
ส่งท้ายในตอน
อืมอืมจบพิธีงานบุญผ้าป่าสามัคคีบ้านเฮาพี่น้องบ้านนี้กินข้าวสามัคคีกันเป็นเลยอืมอืมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงสำนี้พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยอืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งและขอขอบใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะขอให้ร่ำๆรวยๆเบิดสู่ๆคนพี่น้องเอ้ยปีใหม่ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยขอให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสู่ๆคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้พี่น้องเอ้ยคลิปหน้าก็พบกันใหม่พี่น้องสบายดี